เราจะไปเดทกับผู้ชายวันนี้ เราจะซ้อมก่อนนะ Hi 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 <coughs> สวยมากอ่ะ เราเจอเพื่อนแล้ว
รถมารถมา
เราเจอเพื่อนเราเจอเพื่อนแล้ว
เออโคตรสวย
ก็คือฟ้าอยู่ตรงนู้นอะแต่มองมาที่พี่อะเข้าใจปะ
อ๋อ
เข้าใจปะ อันนี้ใช่เพื่อนเราปะ เซอร์ไพรส์
ทำไมเอ้าทำไมเธอ
เซอร์ไพรส์ ไกลไหมเนี่ย
ภาพรวมไม่ได้เลิศมากเขาก็เลย
โดนวีนซะว้ายสวยมาก
แต่มันร้อนอะถ้ามาตอนช่วงที่มันหนาวๆอาจจะดีกว่านี้เนาะ
ต้องมาแรกๆก็เดียวอยู่แรกทำไมถึงไม่ยงมา
หัวขึ้นแบบ
ตรงไหนนะพี่ฟ้าลืมแล้วอะ
ตรงนั้นเลี้ยวซ้าย ก็หวานเปิดปะ โอ้สี่ทุ่มมาด้วย
เราถึงละ เรามาหาเพื่อนคนไทยเหมือนเดิม ตอนเช้าคนละ feel กับตอนคืนเลยอะ กูกับการปวดฉี่มันเป็นของคู่กันจริงๆว่ะปวดฉี่มากอะ ขอโค้กสักแก้วอะขอโค้กสักขวดอะแล้วกูแบบ เอาอยู่เลยอะขอโค้กอะ ขอโค้กให้กูสักขวดอะเดี๋ยวกูอยู่ได้เลยอะ ตอนนี้คือไม่ไหวแล้วอะร้อน
พี่ยังใส่ชุดกางเกงชุดทำงานอยู่เลย
กูงอมมาก
แล้วมากับชุดทำงานจ้ะ
อ่าให้ ตีไอ้ได้แบบไหน กำหมัดนะคะ
ตอนแรกกูจะไม่เศร้าแล้วใช่ไหม
เออกูเลิกเศร้าแล้ว
มึงพูดกูเศร้าเลย
อยู่ยางจะหยุดพูดไหม ถ้ายังไม่หยุดพูดนะ โมโหอ่ะ
หาขยะก่อนพี่พิมพ์ครับ
ตรงไหนอะ อ้าว จะแถวว่ะพี่
อยากกิน หรือว่าจะกิน
กินหน้าตาน่ากลัว
เพราะว่าหรือว่าฉัน ก็ไม่ได้อร่อย
อร่อยไหม
ร้อยห้าสิบเอ็ดบาท
ก็ไม่ได้อร่อย <laughs> ซื้อทำไมวะ
ถ้าเทียบกับที่ไทย
นี่อร่อยกว่าเยอะ
เออ
อะไรวะน่ะ
เขากินแบบนี้แหละ
เหมือนแป้งไม่สุกอะ
นี่นะ
เหมือนแป้งไม่สุกอะเอาดีแต่ว่าสุกแต่แต่หมายถึงว่ามันนิ่มเคยกินแต่เครปกรอบไง
อ่ะ
เออ
อย่าซื้อเถอะ ทุกคนเก็บเงินมาซื้ออย่างอื่นนะคะ ซื้อกล้วยกินยังอร่อยกว่านี้เลย น้อยอ่ะ
โดดักหมดปะ
อืม
มา
อร่อยนะ
ตรงไหน
ปลาลิ
แต่มันมัน มันหนึบอ่ะ
เฉยอ่ะ
มันมันตึดตึดอ่ะ
มัน ใช่มันหนึบจริงแต่
แต่ถามว่ามันแบบรู้สึกแบบ
สรุปมากินได้ไหมกินได้แต่
อู้ พี่ว่ามาชิมเร็ว
ไม่ต้องถามเรื่องคุมได้ไหม
คือไทยมันถูกเกินไป
ฉันจำได้ว่าอ้าว
น่าซิดมากเลยอ่ะหมายถึงว่า
ไม่บอกท็อปฉันจำได้ว่า
<laughs> ไม่กล้าลงเลยอ่ะ
วันก่อนฉันเห็นว่ามันราคาสามบาท
ไปหาหมอไหม
แต่วันนี้มันสี่
ที่นี่
ฮะ
หันหน้ามามองฟีฟ่าสิ ไปหาหมอไหม
<laughs> เมมเมมปาก เมมปาก
ไม่หรือไทยมันถูกเกินไปมันก็เลยรู้สึกว่าแพงเพราะว่ามันไม่มีอะไรเกินไปอ่ะ
เงินเดือนเขาก็ได้เยอะกว่าเราอ่ะ
เออแต่ มันมันไม่มีอะไรเกินไปอ่ะ
โอ้ย เหนียวอ่ะ
จะ
ว่าไอติมสองสองบาทห้าสิบยังโอเคกว่า
เออ
จะมีซีนร้องไห้ไหม
ไม่มีแล้ว
เฉยๆอ่ะ
ไม่มีหรอ
พอดีหาเงินได้วันละพันเอ้ยวันละร้อย
เลิกลองละ
เคฟกับไอติมเลือกไอติมดีกว่า
มึงเล่นกับกูหน่อยกูอุตส่าห์บัฟไม่มีใครสนใจกูเลยกูอุตส่าห์
ไม่เป็นไร
เออใช่เหรอ กูบัฟเรื่องเงินร้อยยูโรอีกที่หันหน้ามาเออใช่ ท็อปมึงมึงมึงทำลายความ
พี่ฟ้าว่าที่ที่เมืองเนี้ยต้องคนมีคู่เนาะ
บัฟกูมากเลย
ถูกที่นี่ทุกคนมีคู่หมดเลยยกเว้นกู
ทุกคนมีคู่แล้วเราเป็นขี้
ยกเว้นฉัน
ฮะ
ฉันเดินไปไหน
แล้ว
ก็ทุกคนมีคู่หมดจับมือหมดเห็นไหมผู้ชายเลยด้วยกันเลย
เห็นไหม กูไม่กล้าถ่ายแต่ มันมันใช่อ่ะ
คือทุกคนคือดูดูเดินดิ
แล้วกูเศร้ามากเลยอ่ะ
เมืองนี้เศร้านะใครใครไม่มีแฟนมาเนี่ยไปซึมเศร้านะคะ
เออ
ใครก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่ได้กับใครนะ
ไม่มีค่ะ
ฮะ
คนคนนั้นคือใคร
ยื่นคลิปดิ
ไม่ต้องอย่าหยุดหยุด
เปิดคลิป
<laughs> ไปไหนต่อเร็ว
ฉันทำอะไรมีหลักฐานนะคะเนาะ
ไปไหนต่อฝั่งนู้นเหรอ
ตรงนี้มีอะไรคะ
อันนี้คือทางลัดไปขึ้นบัส
แต่บัสยังไม่มาอีกยี่สิบนาทีอ่ะ
ปาดนานจัง
ไปเดินเล่นแถวนั้นก็ได้มีร้านอาหารตรงข้ามบัส
อ่ะไปไปไป
เคฟเย็นพอดีเลยอ่ะ
ก็เคปเย็นสมชื่อ
พี่บีมด่ากูอีกแบบนี้
ฝรั่งกำลังจะมาเรียกฉันไปกินข้าวอยู่เนี้ย
สงสารอ่ะ
สงสารใคร
สงสารมัน <laughs> ยังไม่ได้เลยตั้งแต่หา
<laughs> ขำแบบขำแบบรุนแรงปะ
ได้แล้วไม่เฮียอะไร
พี่บอลระวังตกน้ำ
ยังไม่ตกหรอกพี่ไม่เมา
ตุ๊บ
ตูม
ยังพูดไม่ขาดครับ
ไม่อ่ะ
<laughs> กูเกลียดคำว่าไม่อ่ะ
ไม่เหลือปลาพรุ่งนี้
ปะ พรุ่งนี้พี่หยุดพี่เข้างานบ่ายพี่ค่อยนั่งรถเช้ากลับมาก็ได้
แล้วพี่ไปไหนอ่ะในนั้นนะ
นอนโฮสเทลแถวนั้นไง ลางานมึงพรุ่งนี้
ไม่ได้
บายไง
พี่ทำกี่โมง
เจ็ดโมง
ก็ทำเก้าโมง
พี่บีมบอกว่าถ้าเป็นอะไรอ่ะ
เลิกกี่โมง
ให้ลากับ
เลิกบ่ายสอง
ให้ลากับสุกรเลย
โอ้โหพอเลิกสามโมง
อย่าไปลากับบริษัท
ลากับใคร
เดี๋ยว
ไม่ใช่หมายถึงว่าอย่า
ลาลาโรงแรม
เก้าโมงทำไมเลิก
ถ้าป่วยอ่ะเออให้ลากับโรงแรมอย่าลากับบริษัทเพราะบริษัทมันยากมันขอไปรับรองรับรองแพทย์
บ่ายสาม อืมทำหกชั่วโมง
แต่ถ้ากับบริษัท
ทำหก
ทำไมเราพิเศษกว่าคนอื่น
มันก็แบบแล้วไปอ่ะ
แน่นอนค่ะหกชั่วโมง
เราแค่ไม่ได้ทำงาน
สิถ้าเธอชวนฉันอะ
คือฟังผู้ชายยืนเต็มขนาดนี้เขาจะมาหาทำไม
ตรงนั้นมีอะไรนะ
อืมต้องเดินไปคนเดียวเออ
ไปค่ะพี่ผี
เจอกัน
ไปไปค่ะ
เจอกันวันไหนดีเดี๋ยวเดี๋ยวไปนัดกันเที่ยวโอทาว อ่า
ทำไม
อาทิตย์หน้ากูอยู่บ่ายวันอาทิตย์
ตอนฉันอยู่ไม่เห็นมีใครได้ไปเลย
ก็เธอไม่มา
เธอรีบไปเกินเธอดูเขาก่อนส่งกัน
เธอแล้วเขาจะรักกันอีกกี่โมง
เออ
เขารักกันแต่เรารักใคร วันนี้เรามา โอนทาวคนเดียว เป็น walk alone นะโอ้ยทุกคนใครที่จะมาที่โอทาวนะแนะนำเลยนะ ใส่รองเท้าที่มีดอกมาด้วย มึงดูพื้น มึงสามารถลื่นหัวแตกได้ทุกทุกที่อ่ะทุกครั้งอ่ะ แล้วกูไม่เซ็นเซอร์ด้วยนะเพราะว่ากูเซ็นเซอร์ไม่เป็นแล้วคนเยอะเกิน เหมือนอยู่ต่างประเทศเลย เนี่ยมันยังมีเวิร์กอะไรตรงนั้นอีกเหรอวะ เลิศอ่ะ เจ็ดสิบห้าบาทกูปวดฉี่ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกปวดขี้ด้วย ไม่รู้เห็นเขาขึ้นไปก็อยากขึ้นบ้างขึ้นมาข้างบนไม่มีให้อะไรเลยค่ะ แต่ว่าข้างข้างล่างก็สวยดีนะทุกคน เดินไปเรื่อยไปเปื่อยขึ้นนู่นลงนั่น อ้าวไปไหนกันนะ เมื่อไหร่กูจะได้ขึ้นไปข้างบนวะ ยังไม่ถึงอีกเหรอวะ ใครจะขึ้นก็ขึ้นแต่กูไม่สู้กูไม่สู้แล้วไปหาที่อื่นต่อ จะเดินไปข้างบนแต่ว่าลงมาข้างล่างเฉยเลยกูงงว่ะ แต่สวยดีนะ ไม่ได้อะไรเลยค่ะมาเนี่ย มาเพื่อเสียค่าเข้าน้ำ คือทุกอย่างมันก็แพงอะเนาะแล้วมันก็ ไม่ค่อยมีอะไรด้วย แต่สวยแต่สวยแต่ถ้ามาเดทก็คือดีเลย ตอนนี้เรากลับดีกว่า ไม่รู้ว่าจะกินไอติมดีไหมอะ น้ำปั่นแก้วละสามร้อย ไอติมโคนละแปดสิบ กูอดแล้วไปกินที่ใดดีกว่า กูเตือนแล้วนะ เวลามาใส่รองเท้าที่มีดอกมาด้วย กูกูเกือบที่จะสิ้นชื่อมาหลายรอบแล้ว หัวก็ฟาด ผมอ่ะ กูเหนื่อยอ่ะ คิดจะกูดอ่ะ ขอนั่งก่อน ไปเล่นน้ำกันค่ะ วันนี้เราจะไปเล่น น้ำทะเลชายหาดที่อยู่ หลังโรงแรมเรานี่แหละ อ่ะจริงๆโรงแรมนี้ก็สวยนะ ตรงนี้ก็สวยนะ อันนั้นสวยเกินอ่ะเว้ย มันสวยอ่ะ มึงโรงแรมนี้สวยเหอะ โอ้ย โรงแรมนี้สวยเหอะโอ้ย <laughs> มึงดูเส้นทางนะ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงไม่ถึงสักที โอ้ my god น้ำเขียวมรกต เฮ้ย เขานั่งพักแล้วอะ <laughs> มึงมันเวอร์มาก มึงมันเวอร์มาก มึงเวอร์มากจริงอันนี้โรงแรมฟางเอง สวยมาก ถึงกี่โมงอะ มึงว่าถึงกี่โมงโอ้โอ้อุลาลา อุลาลา อุลาลา โอ้ my god มึงว่าไง มึงว่าอุ่นละละลาปะ ทำไมกลิ่นมันเหมือนคลอรีนเลยอะ ไม่เซ็นเซอร์นะกูบอกแค่นี้แหละ มึงแล้วเราเอาริมสุดอะคิดดูเหอะ เริ่มเล่นก็กินก่อนเลยจ้ะ
Baka hindi naman ah. Hindi rin naluto. Rap na rap si George, oh!
แก๊งเพื่อนกูอยู่ตรงนู้น กูเดินมานี่ นี่ขึ้นไปนู้น โอ้ยไหนนะเครื่องบินโอ้ย ทุกรอบ คืออะไร ปวดฉี่ จริงๆก็ฉี่ในทะเลแหละ แต่พอดีเราเปลี่ยนชุดแล้วไงเราก็เลยไม่ได้ลงไปในนาทะเลอีกรอบหนึ่งเบย์อะ คือวันนี้เราหยุด <coughs> แต่เราก็อยากจะออกไปเพราะเราเบื่อ แต่เราไม่รู้จะทำอะไรเนี่ย คือแต่งหน้าไปก่อน ทำงานมาแปดวัน พอหยุดก็ไม่อยู่บ้าน ก็บ่นว่าเหนื่อยไง วันนี้จะไปใช้ชีวิตสักที่ละกัน ไปดูว่าจะเป็นยังไง เมื่อกี้กินแฮมเบอร์เกอร์ไปสี่ร้อยบาท กินโค้กไปร้อยเก้าสิบ กูเห็นบิลแล้วกูฮะ แล้วกูตั้งใจจะมากินด้วยนะ แต่ตอนแรกกูคิดว่ามันถูกกว่านี้ แล้วประเด็นคือ กูใช้บัตรแล้วคือบัตรกู กูจ่ายไม่ได้ค่ะ กูใส่รหัสไม่ได้ กูเกือบจะต้องล้างจานแล้วว่าดีนะกูมีบัตรหลายใบอ่ะ พอกูนับแบงค์ กูมีไม่พอ โอ้ยชีวิต กูต้องโอนข้ามประเทศอ่ะคิดดูเหอะ พอละ โอเค เดือน เดือนหนึ่งกินสักครั้งเดียวก็พอ แล้วกูจะไม่กินละ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูกินมาม่าเหมือนเดิม